แค่เรามีกันรักกันไว้ในใจไม่ต้องคอยนัดเจอกันให้วุ่นวาย
โคโรลล่า อัลติส
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหม
เออดิแน่ใจ ก็ไปตรวจมาแล้วหมอเขาบอกว่าผลเลือดมันเป็นบวกอ่ะ
แล้วมันไปติดได้ไงวะกูงง
ก็ไม่รู้เปล่าวะ แต่ทางโรงพยาบาลเขาก็ขอชื่อขอเบอร์ไปหมดแล้วป่ะก็น่าจะตรวจกันหมดอะ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้อะไรร่วมกับมันไม่น่าจะติดหรอกมั้ง
กูก็ไม่รู้อ่ะ แค่นี้ก่อนนะ โอ้ย ไงดีวะ เวนละ ฮัลโหลครับ
อยู่บนห้องเปล่าอ่ะ
อ่ะ อยู่อยู่
ออกมาที่ระเบียงหน่อยดิ
อ่ะโอเค
ฮัลโหล
ว่าไง
วันนี้พี่สั่งบิงซูมากินก่อนไปทำงานอ่ะ สนใจไหม เดี๋ยวแบ่งเอาข้ามไปให้
อ๋อไม่เป็นไรอะครับเอาเลยพี่
แน่ใจนะ อากาศร้อนๆแบบนี้กินบิงซูสดชื่นดีนะ
เออ ผมยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
เอ้า นี่เป็นไรปะเนี่ยวันเนี้ย
เปล่าครับก็ เพิ่งกินอิ่มมาเฉยๆอะพี่ เออพี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะเหมือนม้าจะเรียกแล้วอะ
อ่ะ โอเคโอเคงั้นไว้คุยกัน
ครับ
แปลกจัง ทำไมวันนี้ดูอื่นๆนะ
อ่ะ ชินใส่แมสจะไปไหนลูก
ม้า ชินมีเรื่องจะสารภาพ
เอ้า ชิน จะออกไปข้างนอกเหรอ
อ๋อ ใช่อะพอดีชินต้องออกไปทำธุระกับป้ามา พี่จะไปทำงานเหรอ
อืม ใช่ วันนี้น่าจะกลับค่ำอ่ะ หาอะไรกินไปก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอ
อ๋อโอเค
คุณพ่อคุณแม่สวัสดีค่
ชิน ขึ้นรถ เร็วๆ
โอเคมะ
ชิน มาเขาเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะดูเครียด
ไม่มีอะไรหรอก ไปก่อนนะ
วันนี้บ้านนี้เขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย
ขออนุญาตถอดเฟซชิลด์ด้วยครับ ขออนุญาตนะครับ สามสิบหกจุดสี่ เชิญครับ ขออนุญาตครับ
ครับ มีอะไรพี่
อ๋อ เปล่าครับ พี่วัดได้ สามสิบเจ็ดจุดสาม มันก็เกินกว่าปกตินิดหน่อย แต่น่าจะเป็นเพราะอากาศข้างนอกมันร้อนนะครับ เชิญครับ
ครับ
สักครู่นะคะคุณหมอ
เอ้า ชิน
เอ้าพี่พาย มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
<laughs> พี่ทำงานที่นี่เราอะมาทำอะไร
อ๋อพอดีชินพาป้ามาตรวจเกาต์อ่ะ
อ๋อ แล้วนี่เข้าไปตรวจกันแล้วเหรอ
อ๋อ ยังป้าไปจอดรถอยู่อ่ะส่วนม้าติดต่ออยู่ตรงนู้น
อ๋อ มากันครบเชียร์จริงๆถ้าไม่จำเป็นน่ะไม่น่ามาด้วยเลยนะชินตอนนี้โรงพยาบาลคนติดโรคเยอะมากเลยอะ
พอดีชินเป็นห่วงเขามากอ่ะ
ถึงว่าเมื่อเช้าดูเครียดๆกัน
พี่ดูออกเหรอ
อือหือชัดซะขนาดนั้น นี่แต่ไม่ต้องห่วงนะหมอที่เนี่ยเก่งมาก
อ๋อโอเคพี่โอเคเลย
เออ พี่ไปหวัดดีม้าหน่อยดีกว่า ในฐานะอะไรดีอะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
หึ
เอออย่าไปเลยพอดีตอนนี้ม้าเขาจิตใจไม่ค่อยโอเคอ่ะอย่าเพิ่งไปพูดกับเขาเลยนะเดี๋ยวเขาจะเหวี่ยงใส่พี่อ่ะ
อ๋อเหรอเออโอเคโอเค งั้น พี่ไปทำงานก่อนนะ
โอเคครับสู้ๆนะครับ
เจอกันที่บ้าน ใช่ไหมคะ
เอกสารเรียบร้อยค่ะคุณหมอ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้องชินคะ เดี๋ยวพี่ต้องขอพาตัวเราไปรอห้องแยกก่อนนะคะ เชิญทางด้านนี้ก่อนค่ะ
ครับครับ
เชิญนะคะ เชิญทางด้านนี้ค่ะ คุณหมอพิริยะคะ มีคนไข้มารอสวอปค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ